สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมอยู่กับนะครับก็คือเจ้าของนะครับสวนนะครับอินทผลัมนะครับ ก็คืออาจารย์บัญชาครับ
ครับผม
นะครับ อันนี้ฟาร์มชื่ออะไรครับอาจารย์
ก็ สวัสดีครับทุกท่านนะครับอันนี้คือสวนเอเดน
ครับ สวนเอเดน
สวนอินทผลัมตั้งอยู่ที่หมู่2
ครับ
ตำบลปรือนะครับ
ครับผม
อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ก็วันนี้ขอบคุณนะครับท่านประธานและ
ครับ ครับผม ครับผม
ท่านอาจารย์
<laughs> ครับผม
มาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ครับ
มาเยี่ยมชมสวนเรียกง่ายๆว่ามา ชมผลผลิตผลงานของซุปเปอร์ที
ครับซุปเปอร์ทีซุปเปอร์ที
ครับก็ตามที่เห็นนี้อันนี้คือ
ครับ
อินทผลัมสาย
ครับสายอะไรครับอาจารย์
พันธุ์บาฮีของแลบ BPD อังกฤษครับอันนี้เป็นปีแรกนะครับปีแรก3 ปี
พันบาฮี โอ้ครับผม สุดยอดเลยปีแรก ได้ขนาดนี้เลยเนาะอาจารย์เนาะโอ้โหดูสายกล้อง
ครับ ปีแรกเขา ตอนนี้เขา
ครับ
วันที่26เดือนมกราคม64 ก็วันที่26เดือนมิถุนายนนี้เขาก็จะครบ150วัน
ครับผม ว้าว
รสชาติแล้วก็สีเขาก็มาแล้วก็ถึงยังไม่ครบกำหนดก็100ตีไปประมาณ135วัน
ครับ ครับผม
ก็คิดว่าจาก ใช้ซุปเปอร์ทีนะเป็น ส่วนประกอบ
ครับ
ในหลายๆอย่างของอินทผลัมเพราะว่า
เพิ่มผลผลิตด้วยเนาะ
ขับเพิ่มผลผลิตเพิ่มคุณภาพของเนื้อ
ครับเพิ่มผลผลิต แล้วก็ รสชาติด้วย
รสชาติก็ตัวนี้เขาอาจจะติดฝาดนิดนึงเพราะว่าเขายังไม่ได้อายุของเขาอายุ
โอ้โห ครับ ครับผม อ่าฮะครับผม
อินทผลัมก็ไม่น้อยกว่า150วัน ก็อยากให้อาจารย์ลองชิมดู
ครับครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
นะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรบ้าง
ขอบคุณมากครับ ทั้งสวนนี้ก็คือประมาณกี่ไร่ครับอาจารย์
ทั้งสวนนี้ขาดอีกหนึ่งงาน
ครับผม ขาดอีกหนึ่งงานก็
ขาดจะครบ10 ไร่
ครบ 10 ไร่ว้าว แล้วมีต้นทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่ต้นครับอาจารย์ครับ
ต้นทั้งหมดเนื้อเยื่อสายพันธุ์บาฮี200 ต้น
อือหือ
แล้วก็
ครับผม อร่อยมากกันเนาะใช่ไหม
KL1 เมล็
หวานมากหวานมากอร่อยมากเลยเนี่
ครับผม
ด
ยกรอบอร่อยมาก
ก็ 50ต้นรวมเป็น 250อันนี้นี่
ครับผม
อือหือ
ท่านชิมแล้วเป็นไงอ้าวลองดู
ครับผมโอ้ขอบคุณมากครับ
อร่อยอร่อยมากเลยอ่ะ
ฝาก ไปถึงคนที่ไม่เคยใช้ซูเปอร์ทีนะฮะอาจารย์สักนิดหนึ่ง
ครับซุปเปอร์ทีนี้หลักการใช้ก็คือก็ผสมกับเรื่องง่ายว่าอินทผลัมนอกจากให้ปุ๋ยทางดินแล้วต้องให้ทางใบด้วย
อร่อยมากจริงๆเลย
อืม
ให้ทางใบด้วยผมก็จะใช้ตัวนี้เป็นส่วนผสมด้วยโดยฉีด
ครับ ครับ
อืม
พ่น ก็ครั้ง15 วันครั้งใช้หนึ่งช้อนเล็กๆนะครับหนึ่งช้อนเล็กๆต่อน้ำ20
ครับ ครับ
ลิตร
20 ลิตร
15 วันฉีดพ่นครั้งหนึ่ง
อืม
ได้ผลดีเนาะอาจารย์เนาะ
ก็คือเรื่องง่ายว่าเขา ท่านจะสังเกตเห็นว่าผิวเขาจะดีไม่แตก
ผิวดีด้วยเห็นไหมผิวมาก
เห็นไหม
ผิวดีมาก
และเขาจะดุมากนี่ครับดู
ดก
แล้วทั้งสวนเนี่ย
นี่ขนาดเด็ดออก <laughs>
ไม่ได้ใช้ยาเคมีเนาะอาจารย์เนาะไม่มียาเคมีเลยนะครับ
ครึ่งหนึ่ง ไม่มีครับไม่มี ยาเคมียาฆ่าแมลงผมไม่ได้ใช้
ที่เห็นนะครับก็คือกลางมุ้งเนี่ยเพราะว่ากันแมลงโดยตรงเลย
กันแมลงทั่วไปกัน
กันฝนกันแมลง
ไก่กันนกเอี้ยงเพราะว่าเขามาจิกมากิน
ครับ ครับผม
และอีกอย่างก็คือไก่งวงผมค่อยชอบต้อง
ครับ
ไก่งวงมีไก่งวงด้วยแล้วก็ไก่บ้านก็เลี้ยง
ครับ นะครับก็นะครับขอบคุณเนาะท่านอาจารย์บัญชาแล้วก็สวนเอเดนด้วยนะครับ ที่ให้เรามานะครับ สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะไปถึงคนที่นะทำสวนอินทผลัมแล้วก็นะครับก็คือฝากไว้ด้วยก็คือซุปเปอร์ทีนะครับ
ครับ ครับผม
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณทุก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ